คุณอย่าขายของถูก นี่คือเหตุผลที่พี่สอนหน้าเพจมาตลอดเลยว่า คุณต้องขายของให้แพงคำว่าแพงหมายถึงของกับราคากับความคุ้มค่ากับคุณค่าที่ลูกค้าได้มันต้องไปด้วยกันค่ะนะนั่นเนี่ยสิ่งที่บอกเลยอะเนี่ยพยุงติ้งต้นสิบกว่าบาทเองเนี่ยแต่คุณดูดิเอามาสภาพแบบอย่างเงี้ยคือสภาพสิบกว่าบาทคือเวลาคุณขายของถูกอ่ะคุณจะส่งคุณค่าออกไปไม่ได้ คุณจะไม่มีกำไรไม่มีแรงไม่มีพลังในการที่จะทำสิ่งดีๆให้ลูกค้าเนี่ยคือเหตุผลที่ครูสอนคุณเสมอเลยว่าอย่าขายของถูกนะเวลาขายของถูกแล้วคุณไม่เนี่ยและสภาพแบบนี้เนี่ยของถูกเนี่ยคุณจะเอาไปอย่างเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกแล้วว่าอย่าขายของถูกให้ขายของแพงคุณจะดึงดูดเศรษฐีคุณจะดึงดึงดูดลูกค้าที่ดีลูกค้ามีคุณภาพเนี่ยอย่างครูครูบอกเลยว่าครูเป็นเป็นลูกค้ามีคุณภาพมากแล้วทำอย่างเงี้ยครูครูเสียใจมากฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจำไว้นะข้อนี้ครูให้อ่ะอย่าขายของถูกเด็ดขาดของคุณต้องเป็นราคาแพงพรีเมียมแล้วการบริการการ service การดูแลลูกค้าคุณจะตามมาทีหลังแล้วของคุณมันจะพรีเมียมสมราคาที่คุณตั้ง